หนังสือเสียงนี้จัดทำขึ้นเพื่อแบ่งปันให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตา และบุคคลทั่วไปที่ไม่มีเวลาอ่าน การปฏิวัติสยาม พ.ศ. 2475 บทที่ 10 ตอนที่ 4 ระบบราชการและทหารแห่งชาติ ระบบราชการและทหารแห่งชาตินับเป็นสถาบันสำคัญอีกส่วนหนึ่ง โดยพื้นฐานแล้วระบบนี้มีพัฒนาการต่อจากระบบราชการเดิม แต่ได้ยกเลิกหรือถอดถอนข้าราชการระดับยอดชั้นพระยาประมาณ 300 คนเศษออกไปจากระบบราชการในกระบวนการเปลี่ยนแปลงระหว่างปี พ.ศ. 2475 จนถึงปี พ.ศ. 2476 เนื่องด้วยกลุ่มข้าราชการกับทหารรุ่นใหม่และคนชั้นกลางสยามมีความรู้สึกนึกคิดว่าระบบราชการเดิมเป็นไปโดยขาดหลักวิชา ให้เงินเดือนข้าราชการชั้นสูงและเจ้านายซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีหน้าที่ใดๆในระบบเป็นจำนวนมาก อีกทั้งไม่มีระเบียบการที่แน่นอน ดังนั้นการตราพระราชบัญญัติจัดระเบียบป้องกันราชอาณาจักร พ.ศ. 2476 พระราชบัญญัติว่าด้วยระเบียบราชการบริหารแห่งราชอาณาจักรสยาม พ.ศ. 2476 พระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พ.ศ. 2476 และพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2476 จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการเปลี่ยนแปลงระบบราชการแบบราชสมบัติหรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์ให้เป็นระบบราชการแห่งชาติ ซึ่งหลวงสุขุมในประดิษฐ์ได้กล่าวไว้อย่างถูกต้องว่า การเปลี่ยนแปลงในปี พ.ศ. 2476 เป็นการปรับใช้ระบบคุณธรรมอย่างแท้จริงในวงงานของราชการ การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นทำให้จำนวนข้าราชการโดยรวมได้เพิ่มจำนวนขึ้นทันทีจากจำนวน 71,203 คนในปี พ.ศ. 2476 เป็น 78,409 คนในปี พ.ศ. 2477 และเป็น 83,503 คน พ.ศ. 2478 89,951 คน พ.ศ. 2479 และ 93,494 คน พ.ศ.
2480 ตามลำดับ โดยที่รัฐบาลจ่ายเงินเดือนข้าราชการลดลงจากระบบราชการแบบเดิม ทั้งในแง่ของการคิดเฉลี่ยรายหัว หรืองบประมาณโดยรวม เนื่องจากได้ยกเลิกระบบจ่ายเงินเดือนข้าราชการในระดับยอดในอัตราที่สูงมากเป็นพิเศษ ระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2476 ได้กำหนดเงินเดือนข้าราชการไว้อย่างแน่นอนว่า ชั้นเสมียนพนักงานมี 17 ขั้นจาก 20 บาทจนถึง 80 บาท และชั้นประจำแผนกมี 30 ขั้น จากเงินเดือน 80 บาทจนถึง 1,000 บาท ซึ่งทำให้ข้าราชการระดับสูงสุดมีเงินเดือนมากกว่าชั้นต่ำสุดตกประมาณ 50 เท่า ซึ่งยังต้องนับว่ามากอยู่ดีหากเปรียบเทียบกับพัฒนาการของระบบราชการในระยะต่อๆมา แต่ก็ยังน้อยกว่าระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งต่างกันเกือบถึง 200 เท่า ในระหว่างข้าราชการชั้นเจ้าพระยากับระดับล่างสุด เช่น ครูในต่างจังหวัดซึ่งจ่ายโดยเงินศึกษาฟรี ระบบราชการแห่งชาติกลายเป็นระบบเปิดต่อสาธารณชนในระดับหนึ่ง คือผู้ที่จะเป็นข้าราชการต้องผ่านการสอบแข่งขัน สอบคัดเลือก หรือสอบโดยวิธีพิเศษ การเลื่อนชั้นข้าราชการ และการลงโทษข้าราชการ มีระเบียบการกำหนดไว้อย่างแน่นอน และประกาศให้ทราบล่วงหน้า รวมทั้งได้มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์กับราษฎร ประชาชนและพลเมืองอย่างกว้างขวาง เกี่ยวกับการหน้าที่และประโยชน์ของระบบราชการ การมีสิทธิและหน้าที่ของพลเมือง และเกี่ยวกับความจำเป็นกับเหตุผลต่างๆ ซึ่งประชาชนพลเมืองควรมีความจงรักภักดีต่อรัฐธรรมนูญและชาติ ซึ่งระบบราชการเป็นผู้ดูแลรักษาและบำรุงให้มีความเจริญ อย่างไรก็ตามได้มีการแบ่งประเภทข้าราชการพลเรือนใหม่ออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่ ข้าราชการพลเรือนการเมือง ข้าราชการพลเรือนวิสามัญ ข้าราชการพลเรือนรัฐพาณิชย์ ข้าราชการพลเรือนในพระองค์ และข้าราชการพลเรือนวิสามัญ ซึ่งทำให้ระบบราชการมีการหน้าที่เพิ่มขึ้นมากกว่าระบบราชการแบบข้าแผ่นดินในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งในระยะสุดท้ายรัฐบาลสมบูรณาญาสิทธิราชย์ได้ตราพระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือนขึ้นเช่นกัน โดยแบ่งข้าราชการพลเรือนออกเป็น 3 ประเภทเท่านั้น คือข้าราชการพลเรือนสามัญ ข้าราชการพลเรือนวิสามัญ และเสมียนพนักงาน การขยายตัวของการหน้าที่ของข้าราชการดังกล่าวมีผลต่อพัฒนาการของระบบการเมืองต่อมาในระยะยาว เนื่องด้วยข้าราชการพลเรือนการเมือง คือข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี เลขานุการรัฐมนตรี คนกลุ่มนี้สามารถโยกย้ายไปมาในระหว่างตำแหน่งทางการเมืองกับตำแหน่งข้าราชการพลเรือนสามัญหรือข้าราชการประจำได้ และในกรณีข้าราชการพลเรือนรัฐพาณิชย์ คือข้าราชการในหน่วยงานรัฐพาณิชย์หรือรัฐวิสาหกิจ ซึ่งในปี พ.ศ. 2476 ในขณะที่ตราพระราชบัญญัติดังกล่าวยังไม่มีรัฐพาณิชย์ใดนอกจากการรถไฟหลวง และแผนกน้ำมันเชื้อเพลิงของกระทรวงกลาโหม แต่ในอีกทศวรรษถัดมาคือทศวรรษ 2480 เมื่อมีการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจแบบชาตินิยมอย่างเข้มแข็ง รัฐพาณิชย์ได้กลายเป็นเครือข่ายของความสัมพันธ์ในเชิงอุปถัมภ์ระหว่างข้าราชการกับทหารกับพ่อค้านักธุรกิจ แนวความคิดซึ่งต้องการให้ระบบราชการแห่งชาติมีความเข้มแข็งและเป็นอุปกรณ์ของการสร้างระบอบใหม่อย่างต่อเนื่อง ในอีกส่วนหนึ่งพิจารณาได้จากการตราพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนฉบับใหม่ในปี พ.ศ. 2479 กล่าวคือพระราชบัญญัติดังกล่าวได้เพิ่มเติมให้ผู้ปฏิบัติงานในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นข้าราชการพลเรือนอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งรวมกับข้าราชการเดิม 5 ประเภท จึงเป็นอันว่ามีข้าราชการพลเรือนทั้งหมดรวม 6 ประเภท การผูกขาดข้าราชการพลเรือนทุกประเภทเข้าด้วยกันโดยพระราชบัญญัติฉบับเดียวนี้คงบ่งบอกความหมายว่าสถาบันราชการมีหน้าที่รักษาสถาบันสภาผู้แทนราษฎรด้วยในอีกทางหนึ่ง และผู้ที่ทำหน้าที่เป็นเลขาธิการสภาในสมัยนี้คือหลวงคหกรรมบดีผู้มีความคิดนิยมระบอบใหม่และใฝ่ใจกับงานของสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุดคนหนึ่งของยุคสมัย พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2479 ได้แบ่งชั้นข้าราชการใหม่ออกเป็น 5 ชั้น ได้แก่ ชั้นจัตวา มีเงินเดือนระหว่าง 20 ถึง 120 บาท ชั้นตรีมีเงินเดือนระหว่าง 80 ถึง 190 บาท ชั้นโทมีเงินเดือนระหว่าง 140 ถึง 350 บาท ชั้นเอกมีเงินเดือนระหว่าง 320 ถึง 600 บาท และชั้นพิเศษมีเงินเดือนระหว่าง 600 ถึง 1,000 บาท คิดเฉลี่ยแล้วข้าราชการไทยได้รับเงินเดือนคนละ 39 บาท 13 สตางค์ ซึ่งเป็นรากฐานของพัฒนาการในระยะต่อมาตราบจนถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง การเคลื่อนไหวไปสู่ระบบราชการแห่งชาติในสายพลเรือนได้รับแรงหนุนจากการก่อตั้งมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองในปี พ.ศ. 2477 ด้วยในอีกทางหนึ่ง เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยดังกล่าวได้เปิดสอนหลักวิชาทั้งในทางกฎหมาย เศรษฐศาสตร์การเมือง ปรัชญา และประวัติศาสตร์ โดยไม่มีการแบ่งแยกสาขาออกเป็นส่วนๆ และเป็นการเปิดสอนแบบตลาดวิชา ซึ่งให้โอกาสแก่ผู้ใฝ่ใจวิชาความรู้ทางกฎหมายและการเมืองได้อย่างเต็มที่ ทำให้ความรู้ดังกล่าวซึ่งแต่เดิมเป็นของคนชั้นสูงกลายเป็นของคนทั่วไป ผู้สำเร็จการศึกษาซึ่งได้รับปริญญาธรรมศาสตร์บัณฑิต เป็นผู้ที่มีความรู้กว้าง สามารถรับราชการและประกอบการงานได้ในหลายทาง สำหรับข้าราชการสายทหารได้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่กองทัพแห่งชาติ ซึ่งมีขนาดเล็กในลักษณะกองกำลังผสม ซึ่งในตลอดสมัยของรัฐบาลพระยาพหลพลพยุหเสนา ผู้บัญชาการทหารบกมียศเพียงแค่นายพันเอก แต่งบประมาณทางการทหารเพิ่มขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ นับตั้งแต่ พ.ศ. 2478 เป็นต้นไป จากแต่เดิมซึ่งมีงบประมาณรวมสูงสุดสลับไปมาระหว่างกระทรวงกลาโหมกับกระทรวงมหาดไทย อย่างเช่นในปี พ.ศ. 2478 กระทรวงกลาโหมได้งบประมาณ 23 ล้านบาท จากงบประมาณรวมทั้งหมด 85 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 27 และเพิ่มเป็น 26 ล้านบาทในปีถัดไป ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 27 เท่าๆปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ไม่รวมงบรายจ่ายในหมวดการลงทุนซึ่งแยกออกไปต่างหาก และไม่รวมรายได้จากการเรี่ยไรของกองทัพ ซึ่งเริ่มต้นในระหว่างเหตุการณ์คณะกู้บ้านเมืองเดือนตุลาคม พ.ศ. 2476 และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่งบประมาณของกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงอื่นๆในสมัยนั้นไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก เนื่องด้วยมีกระทรวงใหม่ที่สำคัญ คือกระทรวงเศรษฐการเป็นผู้ได้งบประมาณจำนวนมากไป และงบประมาณจำนวนมากซึ่งทางกระทรวงกลาโหมรับไปในสมัยนั้น ได้ใช้จ่ายเพื่อการพัฒนากองทัพเรือและกรมทหารอากาศมากที่สุด ในกรณีของกรมทหารอากาศถือได้ว่าเป็นกองกำลังใหม่ซึ่งได้รับการยกฐานะจากกรมอากาศยานขึ้นเป็นกรมทหารอิสระคือแยกออกจากกองทัพบกในปี พ.ศ. 2478 นอกจากกรมทหารอากาศซึ่งเป็นการขยายหน่วยงานทางการทหารแล้ว กระทรวงกลาโหมได้มีการเคลื่อนไหวริเริ่มจัดตั้งหน่วยงานใหม่ๆขึ้น ที่สำคัญได้แก่ รัฐพาณิชย์ อย่างเช่น แผนกน้ำมันเชื้อเพลิง และโรงงานทอผ้าทหาร เป็นต้น ซึ่งต้องนับเป็นความริเริ่มในกรอบโครงการระบบราชการแห่งชาติ เนื่องด้วยมีระเบียบวางไว้ให้แล้ว และกระทรวงกลาโหมมีความริเริ่มในเรื่องนี้ก่อนกระทรวงอื่นๆทั้งหมด ในระยะต่อมาจึงได้ประสานกับกระทรวงเศรษฐการ และกลายเป็นนโยบายเศรษฐกิจชาตินิยมอย่างเข้มแข็งไปในท้ายที่สุด ถัดมาคือกรมยุวชนทหาร ซึ่งตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2478 โดยมีนายพันตรีประยูร ภมรมนตรี เป็นเจ้ากรมคนแรก กรมนี้มีหน้าที่จัดการฝึกอบรมวิชาการทหารแก่นักเรียนและนักศึกษา เพื่อให้มีความจงรักภักดีต่อชาติเป็นสำคัญ นอกจากนี้ได้แก่การขยายงานในส่วนของกรมยุทธการทหารบก ซึ่งแต่ก่อนมีหน้าที่อยู่แต่ภายในกรมกองทหาร ให้มีหน้าที่ขยายออกไปทำการประชาสัมพันธ์ และติดต่อกับประชาชนมากขึ้น หลวงพิบูลสงครามกล่าวว่า เจ้ากรมยุทธการทหารบกต้องมีหน้าที่ใหม่ คือทำการติดต่อกับประชาชนทั่วไป ให้ซาบซึ้งถึงคุณประโยชน์ของการทหาร ปลูกฝังความสามัคคีระหว่างทหารกับประชาชน และชักชวนให้ประชาชนบำรุงการทหาร กล่าวได้ว่าระบบราชการและทหารแห่งชาติมีแนวโน้มขยายตัวไปพร้อมๆกับการใช้วิธีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นวิธีการใหม่ที่ผู้นำได้ตระหนักและเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างเดือนตุลาคม พ.ศ. 2476 ฝ่ายพลเรือนเองในระยะแรกๆนั้น อาศัยกรมโฆษณาการและการประชาสัมพันธ์ของผู้แทนราษฎรเป็นสำคัญ อย่างเช่น กรมโฆษณาการซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้จัดพิมพ์หนังสือรวมกระทู้ถามของผู้แทนราษฎร ซึ่งรัฐบาลได้ตอบออกแจกจ่ายในปี พ.ศ.
2477 และพิมพ์หนังสือชื่อ คู่มือพลเมืองอีกเป็นจำนวนมากออกแจกจ่ายในปี พ.ศ. 2479 เป็นต้น จุดประสงค์คือเพื่อปลูกฝังให้พลเมืองและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องชาติ ประเทศหรือรัฐ รัฐธรรมนูญ สภาผู้แทนราษฎร รัฐบาล ศาล ระเบียบราชการ การต่างประเทศ และสิทธิกับหน้าที่ของพลเมือง อย่างไรก็ตามการประชาสัมพันธ์ในสมัยนั้นไม่ได้มีช่องทางเดียวคือทางกรมโฆษณาการ หน่วยราชการทหารบางหน่วยสมัยนั้นได้ทำหน้าที่นี้ด้วย เช่น กรมยุทธการทหารบก เป็นต้น ซึ่งดูมีความแข็งขันไม่น้อยไปกว่าการประชาสัมพันธ์ของฝ่ายพลเรือนเลย และก้าวนำหน้าฝ่ายพลเรือนด้วย เนื่องด้วยประเด็นซึ่งฝ่ายทหารสนใจนั้นสอดคล้องกับสถานการณ์ในระดับต่างประเทศ และความรู้สึกนึกคิดของราษฎรกับประชาชนคนชั้นกลางโดยทั่วไป อย่างเช่น ในกลางปี พ.ศ. 2477 ทางกระทรวงกลาโหมได้ทำหนังสือขออนุญาตจากนายกรัฐมนตรี เพื่อขอเริ่มดำเนินการเตรียมเรื่องต่างๆไว้แต่เนิ่นๆ ด้วยเหตุผลว่าสงครามชนิดใหม่คงจะเกิดขึ้นภายในอนาคตอันใกล้ หลวงพิบูลสงครามกล่าวรายงานว่า ด้วยกระทรวงกลาโหมได้พิจารณาเหตุการณ์ของโลก รู้สึกข้างแน่ใจว่าอย่างไรก็ดีจะเกิดสงครามขึ้นในไม่สู้ช้านัก และสงครามซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นจะร้ายแรงยิ่งนัก และไม่เพียงแต่ทหารต่อทหารรบกัน จะเป็นชาติต่อชาติรบกัน คนในชาติหนึ่งทุกเพศทุกวัยจะต้องร่วมในการรบด้วย เพราะสนามรบจะไม่อยู่ตามชายแดนเท่านั้น แต่จะอยู่ทั่วไปทุกแห่งในประเทศ เรื่องดังกล่าวเป็นการขออนุญาตเพื่อการขยายหน่วยงาน เตรียมการจัดซื้ออาวุธเพิ่มเติม จัดตั้งกรมยุวชนทหาร ข้อสำคัญคือเป็นประเด็นที่ปลุกเร้าความรู้สึกของผู้คนได้มากกว่าเรื่องอื่นๆ กลุ่มนักหนังสือพิมพ์ขนาดย่อมในสมัยนั้นได้จัดพิมพ์หนังสือเล่มเล็กประเภท สยามกับสงครามโลกคราวหน้า วงเล็บ 2477 สยาม ร.ศ. 112 วงเล็บ 2478 สยามกับอุทัยประเทศ วงเล็บ 2478 เลือดบูชิโด วงเล็บ 2478 และมหาบุรุษไทย วงเล็บ 2480 เป็นต้น ซึ่งเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่ามีความรู้สึกนึกคิดที่สอดคล้องกัน เพราะว่าผู้เขียนหนังสือประเภทดังกล่าวบางคนไม่มีความสัมพันธ์กับฝ่ายทหารอย่างเช่น หม่อมราชวงศ์ทรงสุจิต นวรัตน์ และนายสนิทเจริญรัตน์ เป็นต้น แต่เขาก็เขียนหนังสือเรื่องทำนองดังกล่าวออกมา เนื่องด้วยเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยตัวของเขาเอง ในปีพ.ศ. 2478 ฝ่ายทหารได้จัดพิมพ์แผนที่แสดงอาณาเขตของประเทศไทยแต่ดั้งเดิมออกเผยแพร่ ซึ่งต้องนับว่าเป็นการเคลื่อนไหวในทำนองการประชาสัมพันธ์เช่นกัน แต่เป็นประเด็นที่ปลุกเร้าความรู้สึกนึกคิดของราษฎร คนชั้นกลาง และวงการทูตได้มากกว่าการโฆษณาเรื่องรัฐธรรมนูญและเรื่องสิทธิหน้าที่ของพลเมือง เพราะปรากฏว่าแผนที่ดังกล่าวได้มีคณะบุคคล วงเล็บ เช่นหอการค้าไทย และบุคคลขอนำไปพิมพ์เผยแพร่ต่ออีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งทำให้วงของนักการทูตต้องเริ่มเฝ้ามองการเคลื่อนไหวทางการเมืองภายใน ในลักษณะที่เรียกได้ว่าเป็นความคิดจักรวรรดินิยมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้